กำลังปล่อยควายละ
ดูความเรียบร้อยยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ดูความเรียบร้อยยามมื้อเช้าค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ
เออมะขามมาอยู่นี่เอง นี่มะขามมาอยู่นี่เอง หาอยู่
สาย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  <laughs> บ่แม่นสายเด้อค่ะมาดูความเรียบร้อยยามมื้อเช้านะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาออกไปแทะหญ้าแล้วล่ะค่ะ ค่ะ พอแทะหญ้าแล้ว นะคะนี่ก็คือตื่นเช้ามากก็อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ
นั่งลงนั่งลงย่างย่างเอาไม้ก่อน
เฮาว่างเฮาก็มาเบิ่งตรงนี้มันบ่ได้รำไรกับเขายากเขาก็กินของเขาเอง อืม
ยังตียัง พอพอ
นี่คือคอกควาย
มะขามพอแล้ว
มะขามเองมาอะไรอยู่นี่มะขามฮะ เองมาอะไรอยู่นี่มะขามหืม ใจหายหมด มะขามมะขามพอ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 
พอพอ
พอพอ
พอ เอาไม้ก่อนเอาไม้ตีมะขามก่อนเอาไม้ตีมะขามก่อน
พอพอพอ พอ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  พอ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 มะขาม พอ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  มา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  มามาแฮะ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  ครับครับ ครับไอ้ด่างน้อยนี่ ว้าเห่าดีแท้ ตัวน้อยๆนี่เหรอ เออคือเห่าดีแท้เอ้ย เอ้ยเห่าดีแท้นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงบอกว่าให้นั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงมะขามนั่งลงอ้าว อืมนั่งลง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 อ่า